กลับมาติดตามรายการกันต่อวันนี้หุ้นไทยปิดค่อนข้างเร็วเลยนะครับตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีเนี่ยพอถึงกำหนดปุ๊บปิดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังมุมมองนักวิเคราะห์กันว่าตลาดหุ้นไทยพอจะลุ้นต่อได้หรือเปล่านะครับช่วงนี้เราค่อนข้างแข็งแรงมากกว่าภูมิภาคเดี๋ยวคุยกันกับคุณธีระศักดิ์ ธนวรากุลจากบล.ซีไอเอ็มบีครับสวัสดีครับ คุณธีรศักดิ์ครับ อยู่ในสายไหมครับอ่าสวัสดีฮะวันนี้หุ้นไทยก็บวกขึ้นมาได้ในวันที่ต่างประเทศเขาลบกันนะครับเรามองหุ้นไทยพอจะลุ้นต่อได้อีกมากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับผม ครับ ในแง่ของตัว SET Index นะครับแล้วก็การวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ
ครับ
วันนี้จริงๆตัวของตลาดเนี่ยน่าจะเลือกเป็นลักษณะของการพักฐานนะครับแล้วก็ไปขึ้นต่อนะครับในวันพรุ่งนี้หรือวันวันศุกร์นะครับเพื่อทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแนวต้านสำคัญของเส้นแนวโน้มขาลงนะครับในรอบหนึ่งปีนะครับของตัวตลาดหุ้นไทยเลยนะครับ
ครับ อ๋อ
แต่แต่การที่ตลาดเนี่ยเลือกที่ไล่ขึ้นมานะครับแล้วก็วิ่งเข้าใกล้แนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดเร็วๆแบบนี้มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราดูจากแรงซื้อหุ้นนะครับในตลาดในวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยนำตลาดนะครับในสัปดาห์นี้เป็นกลุ่มธนาคารนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นลักษณะของการ
ครับ ใช่ฮะ อืม
rotate กลุ่มนะครับที่เป็น
ครับ
Big Cap นะครับซึ่งตัวของตลาดเองเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่านักลงทุนนะครับค่อนข้างเรียกว่าคลายความกังวลจากในเรื่องของปัจจัยลบนะครับในช่วงที่ผ่านมาไปค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
การทะลุ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าการขึ้นไปเนี่ยผมอาจจะขอรอดูนะครับแนวต้านที่บริเวณ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดของการ
อ๋อ
take profit เพื่อทดสอบแนวเรียกว่าแรงซื้อคืนนะครับว่ามีเนี่ยเข้ามาหรือเปล่านะครับ นักลงทุนบางท่านอาจจะข้องใจทำไมถึงไม่ดูขายที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ
อืม
เพราะว่าตรงแนวต้านสำคัญเนี่ยผมคิดว่าตัวของนักลงทุนสถาบันก็ดีหรือว่าตัวของนักลงทุนต่างประเทศก็ดีที่
อืม ครับ
ตัวของฝรั่งเนี่ยในอดีตในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขามีเรียกว่าการ
ครับ
long position ในตัวของ SET ห้าสิบ Index Future เนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะครับ
อ๋อ
เพราะนั้นโอกาสที่ตัวของตลาดเนี่ยจะเบรก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดขึ้นไปเนี่ยมีค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ
อืม เขาน่าจะไล่ต่อ อืมแล้วถ้าแบบนี้เนี่ย
ผมคิดว่าตัว อ่าครับ
อืมถ้าคนมีหุ้นอยู่แล้วลุ้นต่อได้อ่าแต่ถ้าคนไม่มีเนี่ยซื้อซื้อซื้อตรงไหนดีทะลุพันสามร้อยสี่สิบค่อยซื้อดีไหม
ผมคิดว่าตัว ใช่ครับใช่ครับใช่ ตรงนี้นี่ซื้อนี่ลำบากใจจริงๆนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าเราสังเกตในแง่ของแรงซื้อเนี่ย
เออ ครับ ครับ
มันจะมีกลุ่มให้เราเลือกอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่มีจริงๆนะครับผมคิดว่ารอให้ตลาดเบรก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดขึ้นไปแล้ว follow หรือเก็งกำไรในหุ้นขนาดกลางกับขนาดเล็กนะครับเพราะว่าถ้านักลงทุนภายในประเทศส่วนใหญ่ที่เรียกว่าขายหุ้น Big Cap ไปค่อนข้างเยอะใน
ครับ
เรียกว่าเมื่อตลาดเนี่ยยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับผมคิดว่าเงินที่เหลืออยู่เนี่ยถ้าตลาดยังไม่ลงหุ้นขนาดกลางกับขนาดเล็กที่หลายๆตัวเนี่ย
ครับ
ไซด์เวย์ออกด้านข้างหลังจากที่ลงมาต่อเนื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของหุ้นในกลุ่มก่อสร้างก็ดีหรือว่า
อืม ครับ
กลุ่ม property เนี่ยหลายๆตัวเริ่มมีสัญญาณการดีดกลับให้เราเห็นแล้วเพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนพลาดในหุ้น
อืม
Big Cap จริงๆเนี่ย
ครับ
หุ้นขนาดกลางกับขนาดเล็กน่าจะเป็นตัวที่ยังพอเก็งกำไรได้ในช่วงที่ SET Index ทะลุ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดขึ้นไปครับผม
ครับแต่ถ้ามีหุ้นใหญ่อยู่ก็ไปขายพันสามร้อยหกสิบเลย
ใช่ครับดูขายตรงนั้นครับสามร้อยสี่สิบจุดไม่ต้องดูขายนะครับขอให้ทะลุผ่านขึ้นไปนะครับเพราะว่าตรงนั้นผมคิดว่าเอ่อถ้านักลงทุนไปกองขายตรงนั้นมากๆเนี่ย
เดี๋ยวมันจะไม่ทะลุเอา
ตลาดอาจจะเลือกที่จะไหลนะครับมาทดมาทดสอบแนวรับที่
อืม
หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดก่อนครับผม
อ่าอ่าต้องช่วยกันนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าอยาก
ต้องช่วยใช่ครับ
อยาก อยากรอซื้อเนี่ยอย่างกลุ่มตัวกลางที่เรามองมองไว้มีตัวไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
สำหรับตัวกลางนะครับจริงๆหลายๆตัวเนี่ยเริ่มมีสัญญาณการดีดกลับให้เราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของหุ้น เอส ที พี ไอ นะครับหรือว่าที
อืม
ที ซี แอล นะครับที่วันนี้เนี่ยอาจจะขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่นนะครับแต่ถ้า
อืม ใช่ใช่
ลงไปดูในหุ้นที่เรียกว่าเคยมีการดีดกลับแรงๆนะครับผมชอบตัวของสามารถ
ครับ
iMobile ค่อนข้างมากเลยครับผม
อ๋อซิมนะครับ
ใช่ครับ
อืม
วันนี้มีลักษณะของการเรียกว่าฟื้นตัวนะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ยังไงรอผลการดำเนินงานอีกสักวันสองวันซึ่งผมเท่าที่เห็นในเรื่องของตัวการประกาศเนี่ยจะเป็นวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็
ครับ ครับ อ่าฮะ
คิดว่าตัวของสามารถ iMobile หรือว่าซิมเนี่ยถ้ามีการดีดกลับเกิดขึ้นนะครับน่าจะลุ้นทดสอบแนวต้านที่
อ่าฮะ
หนึ่งจุดศูนย์แปด ถึง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ได้เลยนะครับก็คิดว่า
โอเค
ถ้าในช่วงสั้นนะครับ ลุ้นในแง่ของการทะลุแนวต้านสำคัญของ SET Index ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เนี่ย
ครับ
เบรกได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับแต่รู้ว่าหุ้นขนาดกลางกับขนาดเล็กหลายๆตัวเนี่ยจ่อที่จะมีสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคให้เราเห็นหลายๆตัวแล้วครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีรศักดิ์จาก ซี ไอ เอ็ม บี นะครับก็สรุปง่ายๆครับช่วยๆกันซื้อให้มันทะลุ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ไปนะครับหรือถ้าใครมีก็อย่าเพิ่งขายออกมาอันนี้แล้วแต่นะครับก็ ใครอยากซื้ออยากขายอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของท่านอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ในทางเทคนิคถ้าทะลุ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ได้น่าจะสวยทีเดียวแล้วก็เชื่อว่าผู้ลงทุนรายใหญ่อย่างสถาบันอย่างต่างชาติเนี่ยในเมื่อเขาถือสถานะลองในตลาดฟิวเจอร์เยอะอาจจะพยายามดันให้ทะลุ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดก็เป็นได้เพราะว่ากราฟเทคนิคเขาก็เปิดตำราเดียวกันแหละครับเขาก็ดูเหมือนกันว่าทะลุตรงไหนจะสวยเขาก็พยายามอยากให้เป็นตรงนั้นเนี่ยนะครับ